ดาราหนุ่มสุดห่วงภรรยา เรียกว่าเป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมานานจนกระทั่งทั้งคู่ได้แต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสำหรับคู่ของเชนณัฐวัฒน์และสาวแพรพิไลรำพาที่หลังจากแต่งงานทั้งสองยังได้เผยถึงการมีทายาทด้วย ความที่แพรเป็นคนรอบคอบคิดเยอะ เลยกลัวว่าถ้ามีน้องต้องดูแลเขาใช้งบประมาณเท่าไหร่ ไปตอบโจทย์กับเชนว่าเรายังไม่พร้อม เราอยากมีงานที่สำเร็จกว่านี้ ถ้าพร้อมก็อาจจะมี ไม่ได้ปิดว่าไม่มีเลย คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝั่งไม่ซีเรียสเลย เขาให้เกียรติเราทั้งคู่ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ มันนึกย้อนไปในอดีตที่อยากมี แต่ในตอนนั้นด้วยเหตุผลเดียวกับแพรเรารอบคอบตามเขา อีกเหตุผลคือเราไม่ชอบอะไรหลายๆอย่างในหลายๆเรื่อง เราเลยมีความกลัว ยิ่งระแวงเข้าไปอีก แต่เราพอไปถามคนรู้จักถามเพื่อน บอกมีไปเลย เดี๋ยวก็โตมาดีได้ แต่เราสองคนอาจจะยังไม่ได้มี เลยรู้สึกว่าเครียดกับเรื่องนี้ ล่าสุดเชนได้ออกมาเผยอาการป่วยของภรรยาเมื่อสาวแพรลื่นล้มหัวฟาดพื้น พร้อมเผยว่าเป็นห่วงน้องแพรหลังเป็นโรคบ้านหมุน อาการตอนนี้ค่อนข้างแย่พอสมควรครับ เพราะเป็นอะไรที่รักษายากมาก อาจจะต้องกายภาพบำบัด และก็ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ ตอนนี้น้องแพรจะทำอะไรก็อันตรายมากๆ กลัวจะขับรถไปไหนมาไหนคนเดียว จริงๆ แค่เดินขึ้นลงบันไดยังอันตรายเลย แล้วถ้าอยู่ๆอาการกำเริบขึ้นมา โดยปกติผมตัวติดกับแพรตลอด แต่ตอนนี้ผมได้ออกมาทำงานนอกบ้านแล้ว แต่ผมก็พยายามที่จะโทรคอยเช็คส่งข้อความหาตลอดว่าแพรทำอะไรอยู่เป็นยังไง คอลวิดีโอหา